One voice, endless journey with Donovan's Stories.
Noncount Nouns นะครับคำนามนับไม่ได้ หก ชนิดนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำนามนับไม่ได้ หก ชนิดเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคำนามนับไม่ได้เนี่ยคืออะไรนะครับ ต้องบอกว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะมีในส่วนของคำนามที่มันนับได้ แล้วก็คำนามที่มันนับไม่ได้นะครับ ซึ่งในภาษาไทยนั้นนะครับ เราเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีในส่วนของเอ่อคำลักษณะนามนะครับที่ใช้ในการนับสิ่งของต่างๆอยู่แล้วนะครับ เช่นปากกาหนึ่งนะครับหนึ่งด้ามนะครับ ดินสอหนึ่งด้ามหนึ่งแท่งอะไรนะครับ แก้วหนึ่งใบนะครับ ลูกบอลหนึ่งลูกนะครับ อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็จะมีคำที่สามารถใช้คำสมุหนามพวกนี้นะครับในการใช้เรียกหรือหรือว่ารวมกลุ่มได้นะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเราจะแบ่งไปได้ สอง แบบก็คือคำนามที่มันนับได้และก็นับไม่ได้นะครับ ซึ่งโดยรายละเอียดหลักๆเนี่ยนะครับคำนามที่มันนับไม่ได้เนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่มันละเอียดหรือว่าเล็กเกินนะกว่าที่เราจะนับได้นะครับ คือถามว่ามันนับได้ไหมมันนับได้นะครับ แต่ว่าเราเนี่ยไม่นิยมนับกันนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นเป็นสิ่งที่มันเป็นนามธรรมนะครับ ที่ว่าเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นะครับ อาจจะจับต้องได้ยากนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนับมันได้แบบยากมากๆเลยครับ ไม่สามารถที่จะนับมันได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเราสังเกตดูดีๆแล้วนะครับ ไอ้เจ้า noncount noun นะครับพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบ่งได้ หก ชนิดด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ยังสับสนนะครับในส่วนของ noncount noun เนี่ยก็คือที่จริงมันก็มีอีกชื่อหนึ่งนะครับในส่วนของ mass noun หรือว่าพวก uncountable noun นะครับหรือว่าคำนามนับไม่ได้เนี่ยอันนี้คือตัวเดียวกันนะครับ เอาล่ะนะครับอย่างที่หนึ่งเลยก็คือในส่วนของ abstract nouns นะครับหรือว่าคำนามที่มาเป็นนามธรรมนะครับคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเรียกนะครับเรียกถึงมันได้นะครับสามารถที่จะพูดชื่อมันได้นะครับแต่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะจับต้องมันได้นะครับคือจับต้องไม่ได้นะครับ ถามว่าเออพี่ครับผมยังงงๆอยู่เลยนะครับนึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองจินตนาการว่าเพื่อนๆเนี่ยนะจับสิ่งของพวกนี้เนี่ยจับเอามันใส่กล่องดูนะเพื่อๆสามารถจับพวกนี้ใส่กล่องได้หรือเปล่านะครับหนึ่งนะครับก็คืออะไรครับตัวอย่างอันนี้เพื่อนเอข้างล่างนี่คือตัวอย่างนะครับ love luck truth belief แล้วก็ fear นะครับ love คือความรักนะครับ luck คือโชคลาภนะครับ truth คือความจริง belief ก็คือความเชื่อนะครับ fear ก็คือความกลัวนะครับ ซึ่งข้างล่างนี้เป็นสิ่งที่เป็นเป็น abstract นะครับ เป็นนามธรรมนะครับ จับต้องไม่ได้เลยนะ ความรักเนี่ยเราเห็นใช่ไหมว่าเออคนที่เขากอดกันเขารักกันเขาดูแลกันนะครับ เรามองเห็นนะครับ แต่ว่าเราจับต้องมันไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถที่จะหยิบความรักใส่กล่องได้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่เราใช้บรรยายนะครับ เป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภ truth ความจริงความเชื่อพวกนี้เนี่ย หรือว่าความกลัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมนะครับ จับต้องได้ยากมากๆเลยนะครับ ต่อมาครับผม Particles นะครับ particle ก็คืออนุภาคนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ อนุภาคหรือว่าสิ่งที่เป็นเม็ดเล็กๆ เป็นผงๆเนี่ยก็คือนับได้ยากนะครับ ให้ลองจินตนาการว่าเพื่อนๆเนี่ยนับสิ่งเหล่านี้นะครับ โดยไม่ใช้พวกหน่วยวัดหน่วยชั่งหน่วยตวงนะครับ ตัวอย่างเช่น sugar นะครับ น้ำตาล rice ข้าวนะครับ pepper พริกไทยนะครับ spice เครื่องเทศ แล้วก็ sand ทรายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเออไหนลองจินตนาการซิว่าเราจะนับพวกเม็ดทรายหรือว่าน้ำตาลยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ใช่หน่วยวัดนะครับ จะเรียกเป็นเม็ดไหมนะครับ น้ำตาลหนึ่งเม็ดเนี่ยก็คงจะน้อยเกินไปนะครับ ใช้งานไม่ได้จริงนะครับ จะเห็นว่าปกติก็จะมีเป็นน้ำตาลหนึ่งช้อนชานะครับหนึ่งช้อนโต๊ะอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยเขาก็ทำเป็น cube นะครับ หรือว่าเป็นพวกลูกบาศก์นะครับ เป็นน้ำน้ำตาลที่เป็นก้อนๆนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ในหมวดหมู่ของ particles นั่นเองนะครับ ต่อมา solid นะครับ solid แปลว่าอะไรครับ แปลว่าของแข็งนะครับ ของแข็งเนี่ยคือจับต้องได้นะครับ เราสามารถที่จะจับต้องของแข็งอันนั้นได้นะครับ แต่ว่ามันมักจะมีรูปร่างที่มันไม่แน่นอนนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจินตนาการถึงรูปร่างที่แน่นอนของสิ่งเหล่านี้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เช่น ice นะครับ ice แปลว่าน้ำแข็งนะครับ bread ขนมปังนะครับ butter เนยนะครับ พลาสติก แล้วก็ meat ที่แปลว่าเนื้อนะ เป็นแบบพวกเนื้อนะครับ ลองจินตนาการว่ารูปร่างของสิ่งเหล่านี้เป็นยังไงนะครับ รูปร่างที่แน่นอนนะครับ เออ พี่ครับ ผมยังสงสัยนะครับ ว่าทำไมของแข็งเนี่ยเราจับต้องได้ก็จริง แต่ทำไมเราถึง เออ เป็นคำนามที่มันนับไม่ได้ล่ะนะ เราจับต้องมาได้แล้วนี่นะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นนามธรรม หรือว่าเป็นสิ่งที่มันเป็นเอออนุภาค เป็นของเหลวด้วยซ้ำนะ ของแข็งเนี่ยทำไมเราถึง เออจับได้เป็นชิ้นอันเลยทำไมเราถึงนับเป็นอันไม่ได้ ขนมปังเป็นก้อนเนี่ยทำไมเราถึงนับเป็นก้อนไม่ได้ล่ะพี่นะครับ เอาล่ะนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เราลองจินตนาการกันเล่นๆดูนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะกดพอดคลิปนะครับได้นะครับ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยลองจินตนาการถึงภาพของเนยนะครับ ภาพของเนย ภาพของน้ำแข็ง แล้วก็ภาพของเนื้อนะครับ ในในจินตนาการของเพื่อนๆเนี่ยว่าว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เนยในหัวเพื่อนๆเนี่ยนะครับมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ น้ำแข็งมีหน้าตาเป็นยังไง เนื้อเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเอาละลองจินตนาการนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ภาพของสิ่งเหล่านี้เนี่ยในหัวผมให้ดูนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับสาม สอง หนึ่งนะผมจะเฉลยแล้วครับ นี่คือภาพที่ผมเห็นนะครับ นี่เนยนะครับ เนยไปแล้ว เนยเป็นเนยละลายแล้วนะครับ อยู่ในอยู่ในขวดโหลนะครับ เนยที่มันละลายแล้วถามว่าเนยละลายแล้วผิดไหมไม่ผิดนะครับเลยเนยละลายแล้วก็มีนะครับ น้ำแข็งอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ น้ำแข็งเนี่ยนะครับ ผมก็จินตนาการถึงเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆนะครับ ที่เอาไว้ทำน้ำแข็งใสเลยเป็นก้อนใหญ่มากๆเลยนะครับ เนื้อเนี่ยผมก็จินตนาการถึงเนื้อบดนะครับ ถามว่า มีใครที่จินตนาการภาพตรงกับผมครบทุกอันหรือเปล่านะครับ อาจจะมีนะครับ แล้วคนที่เขาจินตนาการภาพของเนยเป็นก้อนล่ะนะครับเขาผิดไหมไม่ผิดนะครับ คนที่จินตนาการภาพของน้ำแข็งเป็นเออเหมือนหิมะนะครับ เป็นก้อนฟูๆหรือว่าเป็นก้อนใหญ่เลยเนี่ยเขาผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ แล้วเนื้อล่ะนะครับใครที่จินตนาการภาพของเนื้อเป็นเนื้อเหมือนเนื้อสเต็กพวกนี้เนี่ยผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับ แต่คำถามของมันก็อยู่ที่ว่า เราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะเรียกว่าเนยเรียกว่าน้ำแข็งหรือว่าเรียกว่าเนื้อก็จริงนะครับ แต่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยไม่แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนยเนี่ยเนยก็ละลายได้ น้ำแข็งก็เป็นก้อนเล็กได้ เป็นก้อนใสๆก็ได้ เป็นเออเป็นเม็ดเล็กๆเป็นเกล็ด เป็นน้ำแข็งใสก็ได้นะครับ เนื้อก็เนื้อเป็นเนื้อบดก็ได้นะครับ หรือว่าเนื้อจะเป็นเนื้อสเต็กก็ได้ น้ำแข็งจะเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่เลยก็ได้ เนยจะเป็นเนยแข็งก็ได้เช่นกันนะครับ จะเห็นว่ามันมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะครับ สรุปแล้วนะครับ solid เนี่ยนะครับหรือว่าในหมวดหมู่ของแข็งเนี่ยก็คือมันเป็นของแข็งก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักที่จะละลาย หรือว่ามันสามารถหลอมเหลวได้นะครับ เช่น น้ำแข็งนะครับทองเงินนะครับเหล็กพวกนี้เนี่ยก็สามารถจะหลอมเหลวนะครับได้นะครับสองก็คือของเนี่ยมันแข็งก็จริง แต่ว่ามันมักจะมีรูปร่างที่หลากหลายนะครับ เช่นเนื้อนะครับ เนื้อเป็นเนื้อบดก็ได้ เนื้อเป็นเนื้อก้อนก็ได้ เนื้อสไลด์ก็ได้นะครับ ขนมปังก็เช่นกันนะครับ ขนมปังเป็นปอนด์ก็ได้ เป็นก้อนก็ได้ เป็นขนมปังสไลด์ มีรูปร่างมากมายนะครับ รูปร่างไม่แน่นอนดังนั้นก็เลยถือว่าเป็นคำนามที่มันนับไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อมา fluid นะ fluid แปลว่าของเหลวนะครับ ของเหลวเนี่ยจะต้องใช้หน่วยนะครับชั่งตวงนะครับ หรือว่าใส่บรรจุภัณฑ์นะครับ ลองจินตนาการนะครับ รูปร่างของของเหลวดูนะครับ โดยที่ไม่มีบรรจุภัณฑ์นะจะเป็นยังไงนะครับ เช่น water นะครับ น้ำ coffee นะครับ กาแฟ tea นะครับ น้ำชา fish sauce น้ำปลา โซดา ก็คือน้ำโซดานะครับ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีการใส่ภาชนะ หรือว่าใส่บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับ น้ำเปล่าที่มันไม่มีบรรจุภัณฑ์หรือว่าไม่มีรูปร่างเนี่ยนะรูปร่างจะเป็นยังไงนะคำตอบก็คือมันมันไม่สามารถที่จะมีรูปร่างได้นะครับ เพราะว่าของเหลวต่างๆบนโลกเนี่ยนะครับ มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่ใส่นะครับ ดังนั้นเมื่อเราพูดถึงน้ำเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจินตนาการถึงน้ำแบบไหนนะครับเช่นน้ำใส่แก้ว น้ำใส่ถัง น้ำใส่กระมัง น้ำที่มันตกลงมานะครับ หรือว่าน้ำที่มันอยู่บนพื้น น้ำที่มันเละอยู่อะไรก็ว่าไป ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็ถือว่าเป็นคำนามนับไม่ได้ และต้องนับในส่วนของบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ของเหลวเหล่านี้นั่นเองนะครับ ต่อมาแก๊สนะครับ แก๊สก็คือสิ่งที่มันลอยในอากาศนะครับพวกแก๊สไอน้ำก๊าซพวกนี้คือจับต้องได้ยากนะครับ มันลอยอยู่ในอากาศเลยนะครับ ลองจินตนาการถึงถึงรูปร่างของอากาศดูนะครับ ก็คงจะยากนะไม่ว่าจะเป็นพวกไอน้ำนะครับแอร์นะครับ ลมนะครับ อากาศ ออกซิเจนนะครับ ก๊าซไนโตรเจน หรือว่า smoke พวกนี้ก็ถือว่าเป็นของที่เป็นแก๊สนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับผม ถ้าเกิดว่าน้ำเรายังนับไม่ได้ พวกแก๊สก็คงจะยากนะครับ ก็คงคงต้องเอ่อวัดในส่วนของบรรจุภัณฑ์ว่าเป็นถังแก๊สนะครับ เป็นแก๊สกี่ถังไอ้น้ำปริมาณเท่าไหร่อะไรก็ว่าไปนะครับ สุดท้ายแล้วผมนะครับก็คือในส่วนของ group nouns หรือว่าคำนามที่มาแสดงถึงภาพรวมนะครับ ข้อนี้อาจจะยากหน่อยนะครับ คือ group noun เนี่ยก็คือการแสดงนะครับถึงภาพรวมของสิ่งนั้นๆนะครับ เราจะแยกออกมาเป็นเดี่ยวๆเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ซึ่งในส่วนของการจินตนาการภาพเนี่ยมันก็คงจะยากหน่อยนะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ มันแยกค่อนข้างยากนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะหยิบมาให้ดูเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับ ก็คือในส่วนของ audience นะครับ audience แปลว่าผู้ชมนะครับ จะเห็นว่ามีภาพทางขวามือนะครับเป็นรูปของคนที่กำลังนั่งนั่งฟังนั่งชมนะครับอยู่นะครับ audience หมายถึงกลุ่มคนที่เขากำลังดูหรือว่ากำลังฟังอยู่นั่นเองนะครับสอง data คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอะไรครับ ค่าประชากรจำนวนคนที่กดไลค์นะครับ หรือว่าจำนวนเพศหรือว่าจำนวนของประชากรที่เราศึกษามาแล้วจะเห็นว่ามันมีข้อมูลหลากหลายที่นำมาใช้ในการประกอบนะครับ อุปกรณ์ garbage นะครับ อุปกรณ์ก็คือเอ่อ equipment นะครับ garbage คือขยะแล้วก็ money ก็เป็นนะเป็นเงินเป็นตังก็เป็นการแสดงถึงภาพรวมของสิ่งใหญ่ๆนะครับ เราจะไม่แยกเป็นรายอันนะครับ สรุปอีกรอบหนึงครับในส่วนของ group noun ก็คือ เป็นคำที่แสดงถึงภาพรวมนะครับ ที่จะไม่แยกออกมาเดี่ยวๆนะครับ ตัวอย่างเช่น audience audience คือผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแยกออกมาเป็นเดี่ยวๆเนี่ยก็จะเป็นเป็นคนนะครับ เป็นชื่อเป็นคน ซึ่งอันนั้นก็เป็นคำนามนับได้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเออเป็น group noun ซะเนี่ย audience เนี่ยก็กลายเป็นคำที่เป็นคำนามที่มันนับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการแสดงถึงภาพรวมนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วครับในส่วนของคำนามนับไม่ได้ทั้ง หก ชนิดนะครับ หวังว่าคงจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ Donovan's Story. See you next time.